สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนหม่อนไหมไร่สมพงษ์ บ้านหนองตานา อำเภอผาขาว จังหวัดเลยนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิมาล้างคอกม่อนนะครับเนาะ เตรียมคอกม่อน ล้างคอกม่อนไว้เพื่อรับไหมเข้าวันที่ 19 นะครับเนาะ มันก็สิมาประมาณวันที่ 18 แลงๆ นะครับเนาะ บ่ซั้นก็พวกช่วงตี 4 ตี 5 ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่เฮาก็ อันดับแรกเฮาก็ปัดกวาดออกก่อนครับ อันนี้ผมกวาดแล้วแล้วครับเนาะ นี่ก็กวาดฝุ่นกวาดหยังออกครับ จากนั้นก็สิทำการฉีดน้ำนะครับ ฉีดน้ำล้างนะครับ น้ำก็น้ำเปล่าซื่อๆ นี่ครับ น้ำฝน น้ำบาดาลเฮานี่แหละครับ ล้าง นี่ก็กำลังสิฉีดล้าง
สำหรับการล้างนะครับ เราก็สิฉีดไล่ตั้งแต่ชั้น 3 ลงมาเลยนะครับ ชั้น 3 ชั้นเทิงๆ นะครับเนาะ ก็สิใส่ฉีดไล่ลงมาจั่งซี้แหละครับ ฉีดแบบละเอียดเลยครับ ฉีดให้ขี้ม่อน ขี้ฝุ่น ขี้หยังมันออกให้เบิดครับ นี่ มันก็ออกบ่เบิดหรอกครับ แต่ว่าให้มันออกหลายที่สุดเนาะครับเนาะ ก็ฉีดไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหละครับ
ครับ สำหรับนี้เราก็ฉีดน้ำไล่แต่ทางเทิงลงมานะครับเนาะ จากเทิงตรงไม้เทิงๆ หลังคาพุ้นนะครับ แล้วก็มาชั้นเลี้ยงนะครับเนาะ ชั้นเลี้ยงก็มีสามชั้นนะครับ แล้วก็มาฉีด <coughs> น้ำล้างข้างล่างตรงพื้นนี่นะครับ ไล่ขี้ตมขี้ดินอิหยังออกไปนะครับเนาะ และฉีดล้างพื้นแล้ว แล้วก็จบนะครับเนาะ ก็รอมันแห้ง หลังจากมันแห้งแล้วก็เฮาสิมาอบคลอรีนต่อนะครับ บัดนี้ ขั้นตอนต่อไป หลังจากขั้นตอนจนฉีดน้ำล้างคอกม่อนแล้วแล้วนะครับ ก็สิเป็นการอบคลอรีนนะครับเนาะ รอมันแห้งบัดนี้ครับ หลังจากจบขั้นตอนนี้ ระหว่างรอคอกแห้งนะครับเนาะ เฮาก็สิมาเตรียมน้ำคลอรีนรอนะครับเนาะ ก็เป็นนี่ครับ ผงคลอรีนนะครับเนาะ กิโลหนึ่งนะครับ ถุงละโลนะครับ ถุงละโล อันนี้ก็ 2 โลนะครับ ต่อน้ำ 200 ลิตรนะครับเนาะ ประมาณ 200 ลิตรนะ น้ำอยู่ในนี้ ใส่เกือบเต็มอ่างไปแล้วครับ แล้วก็ใส่ผงคลอรีนลงไปสองถุงนะครับเนาะ มาเตรียมน้ำคลอรีนรอนะครับ เพื่อเฮาสิเอาไปอบฆ่าเชื้อนะครับเนาะ จะได้บ่ต้องรอยาก จะได้บ่ต้องเสียเวลานะครับเนาะ นี่ อันนี้ก็เตรียมน้ำคลอรีนเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ รอแค่คอกแห้งนะครับเนาะ เราก็สิเอาคลอรีนฉีดเข้าไปนะครับ น้ำคลอรีนฉีดเข้าไปอบไว้นะครับ อบคอกไว้ ครับ สำหรับนี้ก็คอกเฮาก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ หรือว่าแห้งแล้วนะครับ นี่ก็เหลือน้ำอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ บัดนี้เฮาก็สิฉีดคลอรีนอบเนาะครับ บัดนี้ ผมก็ต่อสายน้ำจุ่มคลอรีนเรียบร้อยแล้วนะครับ บัดนี้เฮาก็มาฉีดอบไว้นะครับ ฉีดไว้คือเก่าแหละครับ ฉีดให้ทั่ว ฉีดให้มันฟุ้งให้ทั่วนะครับเนาะ ให้ทั่วชั้นเลี้ยง ให้ทั่วโรงเฮานี่แหละครับ นี่เอาผ้าสแลนลง ฉีดอบครับ นี่ก็เป็นการอบคลอรีนนะครับเนาะ ก็สิฉีดฟุ้งๆประมาณนี้นะครับ มันทั่วนะครับเนาะ นี่ ฉีดไปเลยครับ นี่มันฟุ้งให้มันทั่วครับ คลอรีนฆ่าเชื้อโรคนะครับเนาะ ครับ ทางสวนหม่อนไหมไร่สมพงษ์ก็สิเฮ็ดประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับการเตรียมโรงเลี้ยงสำหรับเลี้ยงไหมรอบนี้นะครับ